เพื่อน วันนี้เขาจะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงแมวของเกมหวนคืนสู่ต้าชิงกันเนาะ เรามาดูวิธีการเลี้ยง ให้เพื่อนๆทำการกดไปที่เจ้าเหมียวเนาะ หรือว่าน้องแมวของเรานั่นแหละ พอกดเข้าไปแล้วให้เพื่อนๆกดป้อนเนาะ ก็คือทำการให้อาหาร เขาอาจจะให้ทั้งหมด 8 ครั้ง 8 จานเนาะ เพื่อให้ผ่าน quest ใครจะให้มากกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าเขาอะจะให้วันหนึ่งก็8 จานเท่านั้น ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแมวตัวที่2เนาะ เขาจะมีแมวทั้งหมด2ตัว เพราะว่าเขาเปิดล็อกได้แค่2 อันนี้จะเป็นแมวที่แต่งงานไปแล้ว มีคู่ มีอะไรไปแล้วเนาะ มันก็ส่วนแมวอ่ะ มันจะสุ่มนะ ว่าได้กี่ดาว กี่ดาวแบบเนี้ย ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าว่ายังไงเขาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องเขาให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ